สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา Siam บรมราชกุมารี ขอรายงานความคืบหน้าของโรค covid-19 เป็นเหตุการณ์ในประเทศครับประจำวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พี่น้องคนไทยทุกคนครับ วันนี้มีการแพร่ระบาดของ covid-19 เป็นจำนวนมากในประเทศไทย จำเป็นครับทุกคนต้องช่วยกันทำได้ง่ายๆสองอย่างครับ อย่างแรกคือการสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้ากระชับกับใบหน้า ปิดปากปิดจมูก ถ้าใช้หน้ากากสองชั้นจะยิ่งดีครับ โดยชั้นในเป็นหน้ากากอนามัย ชั้นนอกเป็นหน้ากากผ้า จะกระชับใบหน้าและป้องกันได้ดีเพิ่มขึ้นนะครับ ทำร่วมกับการเว้นระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตร เมื่อท่านจะพบปะผู้คนผู้ใดก็แล้วแต่ครับ หรือเข้าไปในที่ชุมชนชุมชนนะครับ จำเป็นครับ จำเป็นต้องทำทั้งสองอย่างนะครับ วันนี้มาดูครับ วันนี้มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยหกสิบเอ็ด ราย เป็นการติดเชื้อในประเทศ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบห้า ราย จากต่างประเทศ เจ็ด ราย จากเรือนจำ สามร้อยสี่ รายครับ ทำให้มีผู้ที่ติดเชื้อสะสมทั้งหมด หนึ่งล้าน สองแสนสี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า รายครับ แล้วก็วันนี้มีผู้ที่เสียชีวิต หนึ่งร้อยเก้าสิบ คน ทำให้เรามีผู้เสียชีวิตสะสมทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเก้า คนครับ แล้วก็มี หนึ่งหมื่นหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปด รายอยู่ในโรงพยาบาล เป็นโรงพยาบาลสนามและที่อื่นๆนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน กว่าราย โรงพยาบาลหลัก หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่ารายครับนะครับ มาดูต่อครับ ผู้ที่เสียชีวิต หนึ่งร้อยเก้าสิบ คนในวันนี้เป็นอย่างไรนะครับ ผู้ที่เสียชีวิต หนึ่งร้อยเก้าสิบ คนในวันนี้เป็นชายหนึ่งร้อยสิบสอง คน หญิง เจ็ดสิบแปด คนครับ ชายมากกว่าหญิงนะครับ อายุตั้งแต่ สามสิบ ปีถึง เก้าสิบหก ปีครับ แล้วก็ค่ามาตรฐานของอายุคือ เจ็ดสิบสาม ปี ก็หมายความว่าผู้ที่สูงอายุครับ จะมีโอกาสเสียชีวิตมากกว่านะครับ มาดูครับ ในวันนี้ครับ ผู้ที่เสียชีวิตอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปมี หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ คือ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด รายครับ แต่น้อยกว่า หกสิบ ปีนะครับ มีโรคที่เรื้อรัง มี ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ และน้อยกว่า หกสิบ ปีที่ไม่มีโรคเรื้อรังมีแค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครึ่งต่อครึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นผู้ที่มีโรคเรื้อรังมีความเสี่ยงสูงกว่านะครับ แล้วก็วันนี้ครับ ผู้ที่มีโรคเรื้อรังที่พบบ่อยที่สุดก็คือความดันโลหิตสูง เบาหวาน ไขมันในเลือดสูง โรคอ้วน โรคไตติดเตียงครับนะครับ วันนี้นะครับ พบว่าผู้ที่เสียชีวิตในวันนี้ติดจากคนที่รู้จัก เก้าสิบสาม คน จากครอบครัว เก้า คน อาศัยอยู่ในพื้นที่ระบาด แปดสิบ คนนะครับ อาชีพเสี่ยง หนึ่ง คนครับ เพราะฉะนั้น ตัวเลขชัดเจนนะครับว่าการแพร่ระบาดจากคนสู่คน วันนี้ติดในครอบครัวดีขึ้น เพราะเราพวกเรารู้จักป้องกันตัวให้มากขึ้นนะครับ แล้วก็จำเป็นครับ ต้องป้องกันตัวเองตลอดเวลาด้วยการสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างเสมอครับนะครับ มาดูต่อครับ ผู้ที่เสียชีวิตที่จังหวัดต่างๆนะครับ พบว่ากรุงเทพมหานครมีมากที่สุดครับ มีทั้งหมด สามสิบสอง คนด้วยกันนะครับ ส่วน ในปริมณฑลครับมีห้าสิบคนนะครับภาคใต้มีสิบห้าคนนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีสิบเอ็ดคนนะครับภาคเหนือมีสิบห้าคนแล้วก็ภาคกลางบวกกับภาคตะวันออกมีหกสิบเจ็ดคนครับนะครับ มาดูต่อครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับตัวเลขมาดูตัวเลขต่อนะครับตัวเลขที่มีการแพร่ระบาดในวันนี้คือ มีผู้ที่ติดเชื้อใหม่คือ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยหกสิบเอ็ด รายนะครับน้อยกว่าเมื่อวานนี้ หนึ่งพันสามร้อย กว่ารายนะครับ ที่สำคัญคือการติดเชื้อในประเทศมี หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบห้า รายนะครับแต่ตัวเลขที่สำคัญที่บ่งถึงการแพร่ระบาดที่แท้จริงก็คือตัวเลขจากโรงพยาบาลนะครับการติดเชื้อในประเทศมีตัวเลขอยู่สองมาจากสอง สองพื้นที่ด้วยกันครับพื้นที่แรกจากโรงพยาบาลพื้นที่ที่สองจากการสุ่มตรวจในชุมชนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับผู้ที่ติดเชื้อในโรงพยาบาลมี หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบสาม รายน้อยกว่าเมื่อวานนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่ารายเยอะนะครับ ส่วนการ ติดเชื้อในชุมชนครับเราพบว่ามี สองพันสิบสอง รายมากกว่าเมื่อวานนี้ สี่ร้อยหกสิบแปด รายครับก็ตรงนี้แหละครับเป็นตัวที่บอกว่า คนที่แพร่ระบาดในปัจจุบันนี้คือตัวเองยังไม่รู้เลยว่าเป็น covid-19 แล้วก็แพร่ระบาดอย่างไม่รู้ตัวแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขจากการติดเชื้อในชุมชนเป็นตัวบอกครับว่ายังมีหลงเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับแล้วก็มาดูต่อครับ ในเรือนจำสามร้อยสี่รายไม่น่ามีปัญหาครับเพราะจะไม่แพร่ระบาดออกมาข้างนอกแต่ก็จะค่อยๆดีขึ้นเมื่อแยกตัวผู้ติดเชื้อออกนะครับ การติดเชื้อจากต่างประเทศมีเจ็ดรายครับมาดูต่อนะครับจังหวัดต่างๆที่มีการแพร่ระบาดครับเราจะเห็นว่าทุกจังหวัดครับจังหวัดไหนมีผู้คนอยู่มากจะติดมาก จังหวัดไหนมีคนอยู่น้อยจะติดน้อยนะครับเพราะฉะนั้นกรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับซึ่งมีผู้คนหนาแน่นก็จะติดเชื้อมากจังหวัดใหญ่ในภูมิภาคก็จะมีผู้ติดเชื้อมากครับมาดูครับดูอัตราส่วนครับระหว่างกรุงเทพมหานครกับปริมณฑลพอๆกันครับนะครับเท่าๆกัน หนึ่งจังหวัดกรุงเทพมหานครจะเท่าๆกับห้าจังหวัดปริมณฑลนะครับและเทียบกันนะครับระหว่างกรุงเทพหนึ่งจังหวัดกับอีกเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดที่ไม่ใช่ปริมณฑลต่างจังหวัดนะครับพบว่าต่างจังหวัดนั้นมี หนึ่งจุดเจ็ด เท่านะครับน้อยกว่าเดิมอีกก็แสดงว่าน้ำหนักมากที่กรุงเทพมหานครนะครับซึ่งเมื่อวันเมื่อวานนี้ต่างจังหวัดจะมีมากกว่าสองเท่านะครับ ส่วนถ้าเอา กรุงเทพมหานครบวกกับปริมณฑลเทียบกับเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดพบว่ามีเท่าๆกันเพราะฉะนั้นน้ำหนักวันนี้จะอยู่ที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล นะครับแล้วก็ต่างจังหวัดเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดดีขึ้นนะครับจะดีขึ้นกว่ากรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับนะครับมาดูต่อเมื่อกี้พูดถึงว่าจังหวัดต่างๆในกรุงเทพมหานครและในประเทศไทยครับมีการแพร่ระบาดอย่างไรมาดูตัวเลขในวันนี้ครับตัวเลขวันนี้จะเห็นว่ากรุงเทพมหานครลดลงนะครับเอ่อคือมากกว่าเมื่อวานนี้เล็กน้อย มี สาม พันเก้าร้อย กว่ารายนะครับซึ่งขณะนี้ตัวเลขจาก ห้าพัน ลดลงมาเหลือ สี่พัน วันนี้เหลือ สามพัน ปลายๆนะครับแล้วก็ปริมณฑลครับมีสมุทรปราการเท่านั้นเหลือเพียง หนึ่งพันสี่ร้อย กว่ารายส่วนจังหวัดอื่นดีขึ้นครับสมุทรสาครเหลือเก้าร้อยกว่ารายนะครับชลบุรีนะครับภาคตะวันออกเหลือเจ็ดร้อยกว่ารายนะครับส่วนราชบุรีนนทบุรีครับเหลือสี่ร้อยกว่ารายนะครับอยุธยาเหลือสามร้อยกว่ารายนครราชสีมานครปฐมสงขลาเหลือสองร้อยกว่ารายครับตัวเลขจะเห็นว่าลดลงเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ครับตัวเลขการระบาดลดลงการตายลดลงอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็การแพร่ระบาดขณะนี้เนี่ยเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดดีขึ้นกว่ากรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับนะครับ ส่วนผู้ที่มาจากต่างประเทศนะครับมาจากคาซัคสถานหนึ่งรายอิสราเอลหนึ่งรายเยอรมนีสองรายกัมพูชาสองรายมาเลเซียหนึ่งรายครับกัมพูชามีหนึ่งรายที่เป็นสัญชาติไทยเข้ามาช่องทางธรรมชาตินะครับมาเลเซียหนึ่งรายครับมาจากช่องทางธรรมชาตินะครับเรียนให้ทราบเสมอนะครับว่า เข้ามาทางช่องทางปกติจะดีกว่านะครับจะได้ไม่นำโรคมาแพร่ระบาดพี่น้องคนไทยอย่างง่ายดายนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับตัวเลขวันนี้ลดลงการตายลดลงครับการแพร่ระบาดกรุงเทพมหานครและปริมณฑลยังประมาณเดิมแต่อีกเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดนั้นลดลงครับนะครับมาดูต่อครับแนวโน้มการระบาดทั่วประเทศครับมาดูกราฟเส้นตรงสีแดงสีเขียวและสีน้ำเงินจะเห็นชัดเจนครับว่ากราฟทั้งสามอันนี้ไปด้วยกันนะครับในขณะเดียวกันก็ของกรุงเทพมหานครกับเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดนั้นกรุงเทพมหานครจะไปในแนวทางที่ลงช้ากว่าอีกเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดนะครับ มาดูต่อครับ มาดูกราฟเฉพาะกรุงเทพมหานครอันเดียวนะครับก็จะเห็นว่าอยู่ในลักษณะที่ค่อนข้างจะคงที่และกำลังจะลดลงครับนะครับส่วนมาตรการทีมป้องกันและแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า เชิงรุกได้ทำงานอย่างได้ผลนะครับการฉีดวัคซีนขณะนี้ครับหนึ่งเข็มฉีดได้ สามสิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อวานนี้ได้ สามสิบเอ็ดจุดหก นะครับสองเข็มได้ สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อวานนี้ สิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้ฉีดได้เกินเป้าหมายครับได้ แปดแสน กว่าเข็มนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขก็ลดลงดีครับสังเกตนะครับหนึ่งเข็ม สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ สองเข็ม สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่สำคัญครับจะทำให้การแพร่ระบาดในประเทศลดลงได้นะครับแต่ในขณะเดียวกันพี่น้องคนไทยทุกคนต้องช่วยกันครับ การ์ดไม่ตกด้วยนะครับมาดูครับกรุงเทพมหานครตัวเลขดีขึ้นมากเลยครับหนึ่งเข็มได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สองเข็มได้ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นกรุงเทพมหานครจะเป็น จังหวัดที่ลดลงก่อนแต่ในกราฟวันนี้นะครับยังเห็นว่ายังคงที่แต่แนวโน้มจะลดลงครับเพราะฉะนั้นในกรุงเทพมหานครครับพี่น้องทุกคนต้องช่วยกันครับการ์ดไม่ตกด้วยนะครับขณะเดียวกันครับจะเห็นว่าตัวเลขของอาเซียนนะครับการฉีดวัคซีนในอาเซียนนี่สิงคโปร์ต่ออัตราประชากรดีที่สุดนะครับแต่ว่าที่น่าสังเกตคืออินโดนีเซียครับอินโดนีเซียนี้นะครับขณะนี้อัตราการฉีดใกล้เคียงกับประเทศไทยนะครับการฉีดวัคซีนสองเข็ม สองเข็มคือเต็มโดสนะครับใกล้เคียงกับประเทศไทยอินโดนีเซียครับเคยมีการระบาดเป็นอันดับหนึ่งในอาเซียนแต่ขณะนี้ลดลงมาเป็นอันดับท้ายๆของอาเซียนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคาดว่าประเทศไทยจะมีการแพร่ระบาดลดลงอีกครับนะครับแล้วก็เราได้จัดซื้อ Pfizer มาอีก เก้าจุดเก้า ล้านโดสนะครับขณะเดียวกันนะครับมีผู้สงสัยว่าวัคซีนเข็มที่สามนะครับจะฉีดเมื่อไหร่ เราจะฉีดวัคซีนเข็มที่สามให้กับประชาชนในพื้นที่เสี่ยงในเดือนพฤศจิกายนนะครับแล้วก็เดือนธันวาคมเป็นต้นไปก็จะทยอยฉีดให้กับประชาชนทั้งประเทศครับนะครับ ส่วนขณะนี้ครับเรามีมาตรการผ่อนปลนนะครับและจะปฏิบัติตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเราได้เปลี่ยนวิธีการคิดใหม่วิธีการปฏิบัติใหม่นะครับโดยไม่รอให้โควิดเป็นศูนย์นะครับแต่จะปรับให้เราอยู่ร่วมกับโควิดโดยที่ให้มีอันตรายน้อยที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นครับเราต้องฉีดวัคซีนให้มากที่สุดเรามีมาตรการส่วนบุคคลและมาตรการองค์กรครับนะครับโดยมาตรการส่วนบุคคลทุกคนต้องระวังตัวเสมอว่ามี covid-19 ตลอดเวลานะครับมาตรการองค์กรก็ต้องทำให้พื้นที่นั้นมีอากาศถ่ายเทได้สะดวกนะครับแล้วก็ยึดมั่นในเรื่องของการเว้นระยะห่างนะครับแล้วก็สวมหน้ากากอนามัยนะครับ ในขณะเดียวกันครับ การผ่อนคลายพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับเราจะทำให้เห็นว่าเราจะเริ่มอยู่กับ covid-19 อย่างต้องระวังตัวเองตลอดเวลาเช่นเดียวกันครับนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ครับ ขณะนี้มีบริการนะครับท่านที่ต้องการเครื่องผลิตออกซิเจนรับท่อออกซิเจนเติมก๊าซออกซิเจนนะครับสำหรับใช้ใน Home Isolation หรือ Community Isolation หรือที่ ที่พักพิงของผู้ที่ติดเชื้อ covid-19 นะครับติดต่อได้ที่หนึ่งสี่สองหกครับตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับมีผู้ช่วยเหลือมากมายครับรวมทั้งผู้ที่มีจิตอาสานะครับหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code นะครับแล้วก็คณะรัฐมนตรีครับจะขยายกรอบวงเงิน สี่จุดสี่ หมื่นล้านบาทนะครับเพื่อเยียวยาผู้ประกันตนมาตราสามสิบและสี่สิบในยี่สิบเก้าจังหวัดพื้นที่สีแดงเข้มครับนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับทั้งหมดนี้เริ่มมีการคลายตัวเริ่มมีการเห็นว่าเริ่มดีขึ้นนะครับสรุปสถานการณ์ในประเทศในวันนี้นะครับว่าผู้ติดเชื้อใหม่วันนี้ลดลงครับลดลงทำให้มีระดับต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนเหลือเพียง หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยหกสิบหก คนนะครับลดลงกว่าเมื่อวานนี้พันกว่าคนนะครับผู้เสียชีวิตนะครับลดลงหกสิบหกคนครับทำให้ผู้เสียชีวิต มีหนึ่งร้อยเก้าสิบคนก็ต่ำกว่าสองร้อยคนเช่นเดียวกันนะครับการระบาดในประเทศครับผ่านจุดสูงสุดเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วมาแล้วนะครับ จากเดิมระดับ สองหมื่น กว่ารายมาเป็นระดับต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน รายนะครับการเสียชีวิตก็ลดลงต่ำกว่าสองร้อยรายนะครับแนวโน้มครับการระบาดจะลดลงอย่างต่อเนื่องครับจึงจำเป็นครับที่พี่น้องทุกคนต้องช่วยกันการ์ดไม่ตกและฉีดวัคซีนนะครับ ไทยครับประเทศไทยครับกำลังปรับตัวเพื่อเปิดประเทศและผ่อนคลายมาตรการต่างๆนะครับเพื่ออยู่กับโควิดได้ในอนาคตโดยที่จะต้องอยู่อย่างปลอดภัยจะมีมาตรการระดับองค์กรและระดับบุคคลนะครับระดับองค์กรครับจะต้องปรับสภาพสิ่งแวดล้อมให้สถานที่มีอากาศถ่ายเทได้สะดวกพนักงานมีการฉีดวัคซีนและตรวจเชื้ออย่างต่อเนื่อง นะครับแล้วก็มีมาตรการจากบุคคลนะครับก็คือทุกคนต้องป้องกันตนตลอดเวลาไม่ประมาทเริ่มตั้งแต่หนึ่งกันยายนเป็นต้นไปครับนะครับการฉีดวัคซีนกระตุ้นเข็มที่สามครับจะเริ่มเดือนพฤศจิกายนโดยฉีดให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงก่อนจากนั้นเดือนธันวาคมนะครับจะทยอยฉีดให้ประชาชนทั้งประเทศนะครับสำหรับท่านที่ต้องการเครื่องผลิตออกซิเจนรับท่อออกซิเจนหรือเติมก๊าซออกซิเจนสำหรับผู้ป่วยใน Home Isolation หรือ Community Isolation นะครับสำหรับในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลติดต่อสายด่วนครับหนึ่งสี่สองหกตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับนะครับทางรัฐจะขยายกรอบวงเงิน สี่จุดสี่ หมื่นล้านบาทเยียวยาผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้าและมาตราสี่สิบในยี่สิบเก้าจังหวัดพื้นที่สีแดงเข้มนะครับติดตามกันต่อไปครับจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีติดตามผลงานพวกเราได้ครับจาก YouTube Facebook และ Blockdit ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ